สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเซลดาบ้านซูซูกิพระรามสองนะคะ วันนี้ดาจะมาแนะนำวิธีการใช้จอ แอนดรอยด์ เบื้องต้นนะคะสำหรับลูกค้าที่ ได้จอ Android จากทางโชว์รูมไปนะคะเราจะสอนวิธีการใช้เบื้องต้นนะ มาที่อันดับแรกนะคะ ที่ลูกค้าใช้กันเป็นหลักก็จะเป็นทางบลูทูธนะคะบลูทูธนะคะจะขึ้นอยู่ตรงนี้เลยนะคะ ให้ลูกค้ากดเข้าไปนะคะ อ่าแล้วก็กดค้นหา อย่าลืมเปิดบลูทูธตัวเองนะคะ สักครู่นะให้มันค้นหาก่อนนะคะ อ่าพอนี้ก็เราก็จับกดจับคู่ได้เลยนะคะ มันก็จะมาเด้งที่ตรงนี้นะ รหัสของมันก็จะเป็นตัวศูนย์สี่ตัวนะคะ อ่า อันนี้คือจับคู่สำเร็จแล้วนะ เดี๋ยวเราจะลองเปิดเพลงให้ดูนะคะ อ่า สมมติเป็นเพลงนี้เนาะ เราอย่าลืมมากดตรงเล่นเพลงนี้นะคะ นะปุ่มนี้ นี่ค่ะ เสียงก็จะออกนะคะ อ่า สามารถเพิ่มเสียงจากทางพวงมาลัยได้นะคะ แบบนี้ลดเสียง หรือจะเพิ่มที่หน้าจอก็ได้นะคะ ตัวนี้เพิ่มและลดนะคะ ตัวนี้ก็จะมีมัลติฟังก์ชันต่างๆนะคะเวลาเราเชื่อมนะคะ ก็คือรับสายโทรศัพท์อะไรได้นะคะ มันก็จะขึ้นหน้าจอหมดเลยนะคะ ตัวนี้ อ่า นี่จะเป็นชื่ออุปกรณ์นะคะ แล้วก็จะสอนอีกอันนึงก็จะเป็นตัววิธีการเชื่อมต่อ Wi-Fi นะคะ สำหรับวิธีการเชื่อมต่อ Wi-Fi นะคะ ให้ลูกค้านะคะ เข้าที่หน้า ตัวนี้นะคะ แล้วก็กดที่การตั้งค่าค่ะ เครือข่ายอินเทอร์เน็ตนะคะ ตอนนี้ลูกค้าก็เปิด Wi-Fi ขึ้นมา นะคะ มันก็จะขึ้นระบบ Wi-Fi ที่สามารถใช้งานได้นะคะ ลูกค้าก็กด Wi-Fi ที่ลูกค้าเลือกนะคะ แล้วก็พอกดเลือกเสร็จปุ๊บ ลูกค้าก็สามารถที่จะเล่นตัว YouTube นะคะ หรือตัว Netflix นะคะ ที่เขามาจากทางจอได้เลยนะคะ ตัวนี้ อันนี้จะเป็นวิธีการใช้งานคร่าวๆนะคะสำหรับตัวจอ Android สำหรับบลูทูธแล้วก็ตัว Wi-Fi นะคะ ตัวนี้นะคะ จอที่เราแถมนะ จะแถมตัวกล้องบันทึกหน้าให้นะคะเวลาที่เราจะดูกล้องบันทึกหน้านะคะ ให้ลูกค้าดูที่ตัวนี้ อ่า เห็นไหมคะ ก็จะขึ้นกล้องบันทึกหน้าให้นะคะ ตัวนี้จะบันทึก อ่า เสียงด้วยนะคะ ส่วนกล้องหลังก็คือลูกค้าใส่เกียร์ถอยก็จะขึ้นกล้องหลังได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คลิปวิธีการใช้งานคร่าวๆของจอก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย